AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีท่านอาจารย์นักวิจัยและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอขอบพระคุณทางคณะผู้จัดงานนะคะที่ได้ให้เกียรติดิฉันขึ้นมา แบ่งปันเรื่องของ การทำงานของหน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้งหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Centec Shrimp นะคะวันนี้ดิฉันก็จะขอพูดถึงในส่วนของแนะนำหน่วยวิจัยว่า Centec Shrimp มีที่มาอย่างไรอยู่ที่ไหนและทำอะไรมีบทบาทอย่างไรในการที่จะช่วยให้ อุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเรายั่งยืนมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายดิฉันก็อยากจะยกตัวอย่างนวัตกรรมที่เราเพิ่งจะพัฒนามากขึ้นมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังในวันนี้นะคะ หน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้งหรือว่า Center of Excellence for Shrimp Molecular Biology and Biotechnology เรียกย่อๆว่า Centec Shrimp นะคะเป็นหน่วยงานความร่วมมือระหว่าง Biotech ของสวทช.และคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2544 นะคะโดยผู้ก่อตั้งได้แก่ศาสตราจารย์ทิโมธีฟรีเกลศาสตราจารย์วิชัยบุญแสงและก็ศาสตราจารย์บุญเสริมวิทยาชำนาญกุลนะคะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยหน่วยงานวิจัยของเราเริ่มต้นขึ้นณวันที่อุตสาหกรรมกุ้งเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น เบอร์หนึ่งของโลกนะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเราก็ได้ ขยายความเชี่ยวชาญทางด้านงานวิจัยของเราไปสู่สัตว์น้ำชนิดอื่นเช่นปลาเศรษฐกิจด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะอาจารย์ทั้ง3ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษา ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทำไม ทาง Biotech สวทช.ถึงมหาวิทยาลัยมหิดลถึงจะต้องร่วมมือกันในการจัดตั้งหน่วยวิจัยนี้ขึ้นค่ะเรามีจุดแข็งของทั้งสองหน่วยงาน ในฐานะมหาวิทยาลัยเรามีหลักสูตรเรามีนักศึกษา เรามี คณาจารย์นะคะในการพัฒนาบุคลากรในการพัฒนานักศึกษาเข้ามาในงานวิจัยเพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมสัตว์น้ำขณะที่ทาง Biotech สวทช.เองก็มีนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ดังนั้นความร่วมมือกันระหว่าง2หน่วยงานค่ะก็ทำให้เราสามารถผลิตนักวิจัยนักวิชาการที่เข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงพัฒนางานวิจัยใหม่ๆร่วมกันมากขึ้นนะคะ เราอยู่ที่ไหนค่ะ Centec Shrimp นะคะตั้งอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวิทยาเขตพญาไทหลายๆท่านอาจจะได้เคยไปเยี่ยมชมทั้งเข้าประชุมหรือว่าส่งตัวอย่างตรวจวิเคราะห์นะคะเราอยู่ที่ชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะเรามีเครื่องอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับงานวิจัยทางด้านเซลล์ชีววิทยาชีววิทยาโมเลกุลและเทคโนโลยีชีวภาพกุ้งค่ะ Centec Shrimp เรามุ่งหมายที่จะเป็นหน่วยวิจัยที่เป็นที่ไว้วางใจสำหรับแวดวงวิชาการรวมถึงผู้ประกอบการเกษตรกร การเพาะเลี้ยงกุ้งและปลานะคะรวมถึงสัตว์น้ำชนิดอื่นๆด้วยเรามีภารกิจหลักก็คือสร้างองค์ความรู้นะคะและพัฒนานวัตกรรมผ่านงานวิจัยโดยการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาใช้เพื่อการผลิตกุ้งและปลาคุณภาพสูงอย่างยั่งยืนนะคะเรามีสโลแกนที่ว่างานวิจัยชั้นยอดเพื่อกุ้งและปลาชั้นเยี่ยมนะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะจริงๆหน้าที่หลักของเราเนี่ยเราอยากจะใช้งานวิจัยเนี่ยค่ะมาช่วยที่เพื่อที่จะสนับสนุนให้กับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะกุ้งและปลานะคะทั้งนี้เพื่อให้งานวิจัยของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์นะคะแล้วก็ทันสถานการณ์ต่างๆเรามี คณะกรรมการที่ปรึกษาของเรานะคะหลายๆท่านณที่นี้ก็ได้ให้เกียรติเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการ ที่ปรึกษากรรมการหน่วยของเราด้วยนะคะที่จะให้ความคิดเห็นแล้วก็ บอกกล่าวปัญหาต่างๆที่อยู่ภายในอุตสาหกรรมภาคเพาะเลี้ยงในภาคปฏิบัติการนะคะดังนั้นเราอยากจะมั่นใจว่างานวิจัยที่เราทำอยู่ สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในภาคการเพาะเลี้ยงนะคะ ภารกิจหลักของเราค่ะแน่นอนว่าเราเป็น Research Excellence Center เราทำวิจัยเป็นหลักนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมุ่งที่จะเป็นหน่วยงานที่จะ ให้ความรู้นะคะให้ฝึกอบรมโดยที่เรามีการอบรมประจำปีทุกๆปีนะคะเป็นระดับนานาชาติเพื่อให้นักวิจัยหรือผู้ที่สนใจ ทั้งในประเทศต่างประเทศโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยได้เข้ามาฝึกอบรมกับเราโดยเน้นเรื่องของชีววิทยาของกุ้งนะคะเรื่องของโรคกุ้งการตรวจโรคกุ้งเพื่อให้มีความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีถ้าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องกุ้งเรื่องโรคกุ้ง อาจจะต้องไปที่อาริโซนา USA ใช่ไหมคะแต่ ตอนนี้เราไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกานะคะที่คณะวิทย์มหิดลเราที่เซนเทคชิมเราก็มี การฝึกอบรมที่ให้ผู้สนใจได้เข้าไป ได้รับความรู้เช่นกันนะคะรวมถึงอีกอันหนึ่งที่อีกหน้าที่หนึ่งที่เราทำก็คือการเป็นหน่วยงานให้บริการทางวิชาการโดยใช้ความชำนาญทางงานวิจัยของเรานะคะรวมถึงให้คำปรึกษาบริการรับตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะไม่ได้เกิดขึ้นโดยนักวิจัยหรืออาจารย์ที่หน่วยวิจัยเท่านั้นนะคะเรายังต้องการพันธมิตรที่มีความร่วมมือร่วมกันในการทำงานวิจัยให้เกิดขึ้นนะคะประกอบไปด้วยทั้ง ภาครัฐบาลกรมประมงนะคะสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยทั้งในและต่างประเทศ บริษัทเอกชนชมรมสมาคมรวมถึงท่านเกษตรกรทั้งหลายก็เป็นพันธมิตรเครือข่ายวิจัยของเราด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าขณะนี้เนี่ยความท้าทายของการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย มีมากมายนะคะนอกจากผลกระทบจากทางด้านการเมืองเศรษฐกิจการแข่งขันระหว่างประเทศแล้ว ภัยคุกคามที่ทุกประเทศจะต้องประสบอย่างแน่นอนนะคะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลกการเสื่อมโทรมของดินหรือภาวะความเป็นกรดของมหาสมุทรสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นภัยคุกคามของโลกเนี่ยค่ะจะส่งผลอย่างชัดเจนในอีก10ปีข้างหน้าและส่งผลกระทบอย่างแน่นอนกับอุตสาหกรรมการผลิตอาหารรวมถึงภาคการเกษตรและก็การเพาะเลี้ยงด้วยนะคะคราวนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้การเพาะเลี้ยงเพื่อผลิตอาหารให้ประชากรโลกเนี่ยยังคงดำเนินอยู่ในขณะที่ยังมีการรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ ประเทศไทยเรามีโมเดลเศรษฐกิจใหม่นะคะซึ่งเป็นวาระแห่งชาติที่เราเรียกว่า Bio Circular and Green Economy ซึ่งคุณหมอประการได้กล่าวถึงแล้วก็ครอบคลุมงานวิจัยที่ครอบคลุม BCG โมเดลทั้งหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วเศรษฐกิจชีวภาพจะครอบคลุมถึงอุตสาหกรรมทุกอย่างที่มีการใช้การอนุรักษ์เรื่องของ ทรัพยากรชีวภาพรวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยแน่นอนนะคะว่า อยู่ในส่วนของ Bio Economy ด้วยนะคะ แนวคิดของ BCG ก็คือ อยากจะส่งเสริมให้มีการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาเพื่อที่จะทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตนะคะแล้วก็ พัฒนาวิธีการผลิตนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการลด waste ลดของเสียที่จะปลดปล่อยออกสู่ธรรมชาติ จะต้องมีการ reuse repair recycle ซึ่งเป็นหัวใจของทั้ง circular และ green economy เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว หลักการของ BCG Model ก็คือการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของผลผลิต พัฒนา วิธีการผลิต เพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการที่ปลดปล่อยของเสียออกไปสู่ธรรมชาติน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ บทบาทหน้าที่ของหน่วยวิจัย Centech Shrimp เพื่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนนะคะ เราใช้ความเชี่ยวชาญของหน่วยงานนะคะ ซึ่งเป็นการทำวิจัย ดังนั้นบทบาทของเราที่จะช่วยในเรื่องของความยั่งยืนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็จะเป็นการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพื่อแก้ปัญหา แล้วก็สนับสนุนการเพาะเลี้ยง ทั้งนี้โดยร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็มีคอนเซปต์หรือหลักการของงานวิจัยนะคะ อย่างที่ท่านเกษตรกรผู้ประกอบการ คิดว่าอยากจะได้ให้ผลผลิต ทนโรค ต้านโรค โตเร็ว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นกรอบวิจัยที่นักวิจัยของ Centech Shrimp ทำงานอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องครอบคลุมของตัวสัตว์เองไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปลานะคะ เป็นตัวเชื้อโรค แบคทีเรียไวรัสปรสิตต่างๆนะคะ เป็นตัวสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมในบ่อเลี้ยง การปลดปล่อยของเสียต่างๆ เรื่องของไมโครไบโอโลจีนะคะ รวมถึงอาหารที่จะ เพิ่มการต้านโรค เพิ่มการเจริญเติบโตหรือป้องกันโรคเหล่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นกรอบวิจัยที่นักวิจัยภายในหน่วยงานมีความสนใจแล้วก็มีความเชี่ยวชาญอยู่ นะคะ สไลด์นี้ดิฉันลงรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มงานวิจัยที่ได้ดำเนินการ อยู่ใน Centech Shrimp นะคะ อย่างที่เรียนทุกท่านว่าเมื่อก่อนเนี้ยหน่วยงานของเราเนี่ยเริ่มต้นมาจากเรื่องโรคกุ้งนะคะ เรามีการนำ PCR มาตรวจโรคกุ้งนะคะ ตอนนี้เราก็ ขยายความเชี่ยวชาญของเราก็มี Fish Health Platform ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดการสุขภาพของปลา การตรวจโรคปลาด้วยนะคะ เรามีการตรวจวิเคราะห์เชื้อก่อโรคในสัตว์น้ำทางเนื้อเยื่อวิทยาและทางชีววิทยาโมเลกุลนะคะ เราพัฒนาชุดตรวจโรคกุ้ง โรคปลาด้วยนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PCR หรือใช้เทคนิค CRISPR นะคะ มีการศึกษาเรื่องปฏิสัมพันธ์ของเชื้อโรคและสัตว์ การศึกษาระบบภูมิคุ้มกัน หรือการแทรกของจีนไวรัสที่พบอยู่ในจีนของกุ้งด้วยนะคะ มีการศึกษาเรื่องระบบย่อยอาหารและขับถ่ายของเสียนะคะ การศึกษาด้านฮอร์โมน ฟีโรโมน เพื่อควบคุมการสืบพันธุ์ การศึกษาชุมชนจุลชีพ การใช้ชีวสารสนเทศนะคะ การใช้เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อต้านโรคและส่งเสริมสุขภาพกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ RNAi นะคะ การศึกษาสารต้านไบโอฟิล์ม การใช้เทคโนโลยีสาหร่ายเพื่อนำส่งสารชีวภาพ รวมถึง Fish Health Platform Group ด้วยที่เป็นน้องใหม่ของเรานะคะ ดิฉันอยากจะแชร์งานวิจัยที่มีเป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะไบโอเทคแล้วก็กรมประมงในการพัฒนาโครงการพัฒนาโปรแกรมสำหรับการแปลผลการอ่านภาพเนื้อเยื่อเพื่อวินิจฉัยโรคกุ้งนะคะ โดยโครงการนี้เราได้รับทุนสนับสนุนมาจากกองทุนดิจิทัลเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ โครงการนี้เราทำอะไรกันนะคะ เนื่องจากโรคเนี่ยยังคงเป็นความท้าทายหลักในการเพาะเลี้ยงกุ้ง แล้วก็การ ตรวจโรคกุ้ง การวิเคราะห์ด้านเนื้อเยื่อวิทยาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นนะคะเพื่อคัดกรองโรคหรือเพื่อตรวจหาสาเหตุการตายของกุ้ง ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านปัญญาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลเนี่ยเข้ามาปรึกษาพูดคุยนะคะแล้วเราก็ได้พัฒนา โครงการนี้ขึ้นมานะคะโดยใช้ Deep Learning Model ก็คือเรา ฝึก AI ค่ะว่าภาพแบบนี้นะเป็นโรค ภาพแบบนี้ไม่เป็นโรคนะคะ เมื่อ AI เรียนรู้ไประยะหนึ่งเราก็จะทดสอบว่า AI จำได้ไหมอ่านผลได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเรามีภาพตัวอย่างเนื้อเยื่อกุ้งที่เป็นโรคไม่เป็นโรคนะคะ มากกว่า 1,000 ภาพต่อชนิดนะคะ เข้าไป train ในระบบให้ AI เรียนรู้นะคะ แล้วก็ใช้โมเดล VGG16 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ภาพออกมานะคะ ค่ะ สิ่งผลที่ได้ณปัจจุบันนะคะ ถ้าเรา test ดูเนี่ยความถูกต้องเนี่ยของการอ่านได้ถึง 97% นะคะ แล้วเราก็พัฒนาเป็น web-based application สำหรับการวินิจฉัยโรคกุ้ง ซึ่งขณะนี้กำลังพัฒนาให้มีการอ่านได้แม่นยำ แล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างผลการวิเคราะห์ภาพ เราสามารถที่จะอัปโหลดภาพเข้าไปทีละเป็นร้อยภาพ แล้วก็ผลการอ่านก็จะออกมาเป็นกราฟ เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ามีเปอร์เซ็นต์การเป็นโรค Appen กี่เปอร์เซ็นต์ EHP กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เป็นโรคนะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดออกมาได้นะคะ แล้วเราก็ได้รับความร่วมมือจากกรมประมงโดยดร.จำเริญศรีถาวรสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์สงขลา แล้วก็ดร.ธิติพรเหลาประเสริฐที่เป็น ประมงจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งได้ ส่งภาพที่กรมประมงได้รับตรวจจากเกษตรกรนะคะ ลองมาทดสอบระบบ AI ของเราว่าสามารถอ่านได้ถูกต้องหรือไม่ตามโรคพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Appen หรือว่า EHP นะคะ ก็พบว่า โปรแกรมของเราก็มีความถูกต้องมากกว่า 90% แล้วเราก็กำลังพัฒนาต่อไปนะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเครือข่ายพันธมิตรความร่วมมือของงานวิจัยของเราค่ะ ทั้งสถาบันการศึกษานะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ กรมประมงนะคะ หน่วยงาน NGO ต่างๆ บริษัทเอกชนทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือชมรมสมาคม รวมถึงท่านเกษตรกรที่ต้องถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ภาคสนามที่เป็นผู้สังเกต เป็นผู้ทดลองเบื้องต้น แล้วก็เก็บข้อมูลให้นักวิจัยค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆทีเดียวนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันในนามของ Centec Shrimp นะคะคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดล แล้วก็หน่วยงานเป็นหน่วยงานความร่วมมือของ Biotech สวทช ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ยินดีร่วมงานกับทุกภาคส่วนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ